สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับเพลินเพลินพอดแคสต์ พื้นที่ปลอดภัยที่จะชวนทุกคนมาทิ้งตัวลงพัก วางภาระที่แบกไว้ แล้วมาสำรวจใจตัวเองไปพร้อมๆกันแบบช้าๆ ลองสังเกตดูนะคะ ว่าวันนี้คุณหายใจได้ทั่วท้องหรือเปล่า หรือว่ากำลังรีบเร่งจนลืมแม้กระทั่งจังหวะการหายใจของตัวเอง ในแต่ละวันที่ผ่านไป โลกมักจะบอกให้เราต้องเร็วขึ้น ต้องดีขึ้น และต้องประสบความสำเร็จให้มากกว่าเมื่อวาน จนบางครั้ง เสียงที่ดังที่สุดในใจเรา กลับไม่ใช่เสียงของความสุข แต่เป็นเสียงของความกดดันที่คอยกระซิบว่า เรายังดีไม่พอ วันนี้อยากชวนให้ทุกคนลองหยุดเดินชั่วคราวค่ะ มานั่งลงจิบชาร้อนๆในมุมที่สบายที่สุด แล้วฟังเสียงความเงียบที่กำลังจะโอบกอดคุณไว้ เพื่อเรียนรู้วิธีการเป็นมิตรกับตัวเอง ในวันที่โลกใจร้ายกับเราเหลือเกิน ความรู้สึกเหนื่อยล้าจากการพยายามเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะคะ จริงๆ แล้วมันมีรากฐานลึกซึ้งในเชิงจิตวิทยา ซึ่งมักจะถูกเรียกว่า Imposter Syndrome หรืออาการรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งจริง อาการนี้ไม่ได้เกิดกับแค่คนที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ แต่ผลการศึกษาพบว่า แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญ หรือคนที่ประสบความสำเร็จสูงๆ ก็มักจะตกหลุมพรางนี้เช่นกัน งานวิจัยโดย Dr. Pauline Clance และ Dr. Suzanne Imes จาก Georgia State University ได้ลงลึกไปถึงต้นตอของความรู้สึกนี้ว่า มันคือความหวาดกลัวลึกๆที่ว่า เราเป็นคนลวงโลก ลองนึกดูนะคะ ว่ามันน่าเหนื่อยแค่ไหน ที่เราต้องสวมหน้ากากของความเก่งกาจอยู่ตลอดเวลา เพราะกลัวว่าถ้าใครเห็นด้านที่อ่อนแอ หรือด้านที่ผิดพลาดของเรา เขาจะเลิกรัก หรือเลิกยอมรับในตัวเรา ความเครียดสะสมจากการรักษาภาพลักษณ์นี้เองค่ะ ที่ไปกระตุ้นสมองส่วนอะมิกดาลา ซึ่งทำหน้าที่ตอบสนองต่อภัยอันตรายทำให้ร่างกายเราหลั่งสารคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนแห่งความเครียดออกมาตลอดเวลา แม้ในยามที่เรานอนหลับ ใจของเราก็ยังไม่ได้รับอนุญาตให้พักอย่างแท้จริง การเข้าใจว่าความรู้สึกเหล่านี้เป็นเพียงกลไกการป้องกันตัวที่ทำงานผิดเพี้ยนไปของสมอง จะช่วยให้เราเริ่มถอยออกมามองตัวเองด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้นได้ค่ะ เพราะจริงๆ แล้ว ความเป็นมนุษย์ที่งดงามที่สุด มักจะซ่อนอยู่ในรอยร้าว และการเรียนรู้จากวันที่ไม่สมบูรณ์แบบนั่นเอง เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ลองจินตนาการตามดูนะคะ นึกภาพว่าคุณกำลังเดินทางไกลในป่าที่แสนสงบ ในมือของคุณถือตะเกียงแก้วที่ส่องสว่างนำทางอยู่ ตะเกียงใบนี้คือตัวตนและพลังใจของคุณค่ะ ในช่วงเริ่มออกเดินทาง คุณอาจจะพยายามเช็ดถูตะเกียงให้เงาวับอยู่ตลอดเวลา เพราะกลัวว่าแสงจะหม่น กลัวคนอื่นจะมองว่าตะเกียงของคุณไม่สวยงามเท่าของคนอื่น คุณเดินไปพลาง ขัดถูไปพลาง จนมือของคุณเริ่มสั่นและล้า ลองนึกดูนะคะ หากคุณมัวแต่กังวลกับความใสของแก้ว คุณจะลืมมองความงามของต้นไม้รอบข้าง ลืมฟังเสียงนก และลืมชื่นชมแสงดาวบนท้องฟ้าที่สวยงามเหลือเกิน ที่สำคัญที่สุด ถ้าคุณขัดถูมันแรงเกินไป แก้วใบนั้นอาจจะร้าวและแตกสลายลงได้ ใจคนเราก็เหมือนตะเกียงใบนี้ค่ะ แสงที่อยู่ข้างในคือคุณค่าที่แท้จริงของคุณ แสงนั้นคือความเมตตา คือความพยายาม และคือตัวตนที่แท้จริงที่ไม่ใครพรากไปได้เลย ไม่ว่าแก้วข้างนอกจะหม่นไปบ้าง มีรอยขีดข่วนจากการเดินทางที่แสนยาวนานบ้าง แต่มันก็ยังทำหน้าที่ส่องสว่างให้คุณเดินต่อไปได้เสมอ การยอมรับว่าตะเกียงของเราอาจจะมีรอยเปื้อนบ้าง แต่เราก็ยังคงรักษาแสงข้างในไว้ได้ นั่นคือความอ่อนโยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณจะมอบให้ตัวเองได้ในตอนนี้ค่ะ แล้วเราจะเริ่มสร้างพื้นที่แห่งความอ่อนโยนนี้ในชีวิตจริงที่แสนวุ่นวายได้อย่างไร มีขั้นตอนง่ายๆ ที่อยากให้ลองค่อยๆ เริ่มฝึกทำดูนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ ค่อยๆทำไปทีละนิด เริ่มจากข้อแรก ฝึกใช้คำพูดของเพื่อนสนิท ลองจินตนาการว่าถ้าวันนี้ เพื่อนที่คุณรักที่สุด เดินมาร้องไห้กับคุณเพราะเขาทำเรื่องผิดพลาด คุณจะไม่มีวันด่าเขาว่าโง่หรือซ้ำเติมเขาใช่ไหมคะ คุณจะกอดเขาและบอกว่าไม่เป็นไรนะ เธอทำดีที่สุดแล้ว จงหยิบยืมคำพูดเหล่านั้นมาพูดกับตัวเองในกระจกบ้างค่ะ เพราะคุณเองก็คู่ควรกับคำพูดที่ปลอบโยนไม่แพ้ใครในโลกนี้เลย ข้อต่อมาคือการสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำวัน พื้นที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นสถานที่หรูหราค่ะ อาจจะแค่เก้าอี้ตัวโปรด หรือมุมหนึ่งบนเตียงนอน ลองหาเวลาเพียงแค่ 15 นาที ปิดการแจ้งเตือนทุกอย่าง วางโทรศัพท์ไว้อีกห้อง นั่งนิ่ง ๆ ในที่ที่คุณรู้สึกปลอดภัย อาจจะหลับตาลง แล้วปล่อยให้ความคิดลอยผ่านไปเหมือนก้อนเมฆบนท้องฟ้า สังเกตมันเหมือนเรายืนมองรถที่วิ่งผ่านไปบนถนน ไม่ต้องกระโดดลงไปขวาง ไม่ต้องพยายามแก้ปัญหาอะไรในตอนนี้ ให้เวลานี้เป็นเวลาที่ใจคุณได้ว่างเปล่าและเป็นอิสระอย่างแท้จริง การฝึกขอบคุณความธรรมดาก็สำคัญมากค่ะ ในโลกที่สอนให้เราขอบคุณเฉพาะชัยชนะครั้งใหญ่ เรามักจะหลงลืมความสุขเล็กๆ ระหว่างทางไป ลองฝึกขอบคุณเรื่องเล็กๆ 3 เรื่องก่อนนอน เช่น ขอบคุณว่าวันนี้ได้กินอาหารอร่อย ขอบคุณว่าวันนี้ยังมีแรงลุกขึ้นมาทำงาน หรือแม้แต่ขอบคุณตัวเองว่าวันนี้ผ่านมันมาได้อีกวัน หัวใจของเราต้องการน้ำหล่อเลี้ยงเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ในทุกวัน เพื่อให้รากฐานของความสุขเข้มแข็งพอที่จะเติบโตในวันพรุ่งนี้ และสุดท้ายคือการอนุญาตให้ตัวเองไม่รู้บ้างก็ได้ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องมีคำตอบให้กับทุกปัญหาในชีวิตทันที บางครั้งการปล่อยให้คำถามค้างคาไว้ แล้วออกไปเดินเล่นหรือนอนหลับสักตื่น อาจจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดในช่วงเวลานั้นก็ได้นะคะ สุดท้ายนี้อยากให้ทุกคนจำไว้เสมอนะคะ ว่าการที่คุณรู้สึกเหนื่อย ไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลว แต่มันแปลว่าคุณกำลังใช้ชีวิตอย่างเต็มกำลังแล้วต่างหาก โลกใบนี้อาจจะเรียกร้องจากเรามากมายเหลือเกิน เขาอาจจะอยากให้เราเป็นนั่นเป็นนี่ แต่ใจของคุณเรียกร้องเพียงอย่างเดียวค่ะ คือการยอมรับจากตัวคุณเองเท่านั้น อนุญาตให้ตัวเองได้พัก อนุญาตให้ตัวเองได้เป็นคนธรรมดาที่ไม่ต้องเก่งตลอดเวลาก็ได้ และอนุญาตให้ตัวเองได้มีความสุขในแบบที่เรียบง่ายที่สุดนะคะ เพราะการเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเอง คือความสัมพันธ์ที่ซื่อสัตย์และงดงามที่สุดที่คุณจะสร้างขึ้นได้ในชีวิตนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับฟังและมาร่วมแบ่งปันช่วงเวลาดีๆ กับเพลินเพลินพอดแคสต์นะคะ หวังว่าเนื้อหาในตอนนี้จะช่วยโอบกอดใจที่ล้าของคุณให้กลับมามีพลังอีกครั้ง หากคุณชอบพื้นที่ปลอดภัยแห่งนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแบ่งปันความรู้สึกดีๆ นี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้เป็นค่ำคืนที่แสนสงบ ทิ้งความกังวลไว้ข้างหลัง แล้วหลับตานอนด้วยหัวใจที่เบาสบายนะคะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ